ออฟฟี่ แม็กซิม ผ่าตัดสมองสองรอบยังมีอาการสมองบวมคนใกล้ชิดเผยภาพยันป่วยจริงไม่ได้เบี้ยวงาน อัปเดตอาการป่วยอดีตพริตตี้ชื่อดังออฟฟี่ แม็กซิม หลังเข้าโรงพยาบาลด่วนเหตุหลับไปสองวันฟื้นไปตรวจพบเลือดออกในสมองล่าสุดผ่าตัดสองรอบยังมีอาการสมองบวม โดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ มีนาคม คนใกล้ชิดออฟฟี่ แม็กซิมโพสต์อัปเดตอาการใน ไอ จี ว่า อัปเดตอาการของออฟฟี่นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากเข้ารับการตรวจบริเวณสมองตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากมีอาการปวดหัวมาในรอบหลายๆวันก่อนหน้านี้คุณหมอทำการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าบริเวณสมองซีกซ้ายมีเลือดออกมีเส้นเลือดโป่งพองหมอจึงสันนิษฐานว่าบริเวณนั้นคือต้นเหตุที่ทำให้เลือดไหลออกมา จึงต้องทำการยิงสีเพื่อตรวจหาสาเหตุวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออฟฟี่ได้เข้ารับการการฉีดสีเข้าไปในสมอง พบว่ามีเส้นเลือดในสมองโป่งพองเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเลือดออกบริเวณสมองซีกซ้าย จึงต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองโดยเร่งด่วน หลังจากเข้ารับการผ่าตัดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอาการของออฟฟี่มีการตอบสนองลืมตาดูได้บ้าง แต่ด้วยสภาวะร่างกายที่ค่อนข้างอ่อนแอ มีอาการสมองบวมจึงไม่สามารถสื่อสารได้ หลังจากนั้นตรวจพบว่ามีเส้นเลือดตีบบริเวณสมองซีกขวาทำให้สมองซีกขวาไม่ทำงานร่างกายซีกขวาไม่ตอบสนองหลังการผ่าตัด จึงต้องเข้ารับการผ่าตัดรอบที่สองเพื่อขยายหลอดเลือด วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออฟฟี่เข้ารับการผ่าตัดเพื่อขยายเส้นเลือดเพื่อเข้าไปเลี้ยงบริเวณสมองซีกขวาปรากฏว่าผลจากการผ่าตัดออกมาค่อนข้างดี แพทย์ทำการรักษาได้เป็นอย่างดี แต่ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมีอาการสมองบวมออฟฟี่มีการตอบสนองจ้องมองได้และน้ำตาไหลมือด้านซ้ายพยายามสื่อสารกับเรามือและเท้าด้านขวามีการกระดิกเริ่มขยับได้บ้าง พยาบาลที่ดูแลบอกว่าดีขึ้นมากกว่าเมื่อวานเริ่มรู้สึกตัวยกหัวขึ้นหมอนได้และถามว่าเจ็บไหมก็พยักหน้า และก็มีการมองตามและสื่ออารมณ์ได้แต่ยังพูดกับเราไม่ได้เพราะใช้เครื่องช่วยหายใจวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาการของออฟฟี่ตอนนี้ยังทรงตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ยังคงให้ยาลดอาการสมองบวมต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาการล่าสุดของออฟฟี่ร่างกายฝั่งขวามีการตอบสนองสามารถยกมือขวาได้มากขึ้น แต่ยังมีอาการสมองบวมแพทย์จึงให้ยาลดบวมอย่างต่อเนื่อง ยังคงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดส่วนเรื่องงานที่ออฟฟี่รับไว้ออฟฟี่ขอรบกวนขอความเห็นใจจากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะออฟฟี่ไม่ได้หนีหายไปไหนหรือไม่มีความต้องการที่จะเบี้ยวงานแต่อย่างใดออฟฟี่ยืนยันว่าป่วยจริงได้รับการรักษาอยู่ที่ ไอ ซี ยู จริงหากออฟฟี่อาการดีขึ้น แล้วจะรีบกลับมาทำงานที่รับไว้โดยเร่งด่วน ส่วนเรื่องอาการของออฟฟี่ ทางเราจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆครับขอบคุณครับ